ต่อไปให้เรานั่ง เจริญภาวนา เป็นการเจริญภาวนาและนั่งสมาธิ นั่งขัดสมาธิ เท้าขวาทับเท้าซ้ายมือขวาทับมือซ้าย ตั้งกายให้ตรง สติควบคุมจิตรวมรู้ลง ที่รูปกายนี้ รู้ในอิริยาบถแห่งการกระทำณปัจจุบัน ยังอยู่ในอิริยาบถการนั่งก็เราก็รู้ในการนั่ง หรือจะเดินยืนนอน เคลื่อนไหว ไปมา ทำกิจเล็กกิจน้อยก็รู้ ก็รู้อยู่ที่ปัจจุบัน แห่งการกระทำการจะรู้ได้ก็ต้องมี สติ ประกอบจิต กำหนดระลึกรู้ลงไปณปัจจุบันแห่งการกระทำ ก็เกิดความรู้ทั่วพร้อมขึ้นแห่งการกระทำเป็นความรู้ชอบ ถูกต้องกับการกระทำในอิริยาบถนั้นๆแล้วมีสัมปชัญญะเกิดขึ้น สัมปชัญญะจึงเป็นความรู้ทั่วพร้อมแห่งการกระทำ หรือเป็นความรู้ชอบในการกระทำ หรือรู้ตัว ตื่นรู้การกระทำได้หมด ความรู้ชอบรู้ถูกต้องรู้การกระทำตามชอบตามควรนี้ ด้วยอำนาจแห่งสติที่ประกอบจิตควบคุมรวมรู้ลงไป จึงให้สัมปชัญญะนี้เกิดขึ้น สัมปชัญญะจึงพัฒนาเป็นปัญญา เมื่อมีสติก็ต้องมีปัญญา เมื่อสติประกอบจิตรวมรู้ที่กายการกระทำก็เกิดสัมปชัญญะ คือรู้ชอบการกระทำ เรียกว่าจาก ความหมายแห่งธรรมสติ กำหนดรู้ปัญญารู้ชอบ สู่การรู้การกระทำการอันชอบ รู้ทั่วพร้อมในการกระทำ ก็แปลงไปสู่การกระทำชอบ ถูกต้อง ตามความรู้นั้น ก็คือเรื่องเดียวกัน นั้นสติกับสัมปชัญญะ นั้นสติกับปัญญาก็คือเรื่องเดียวกัน คือในตัวสัมปชัญญะนี้ที่มาประกอบ การกระทำจนรู้ทั่วพร้อมรู้ชอบถูกต้อง เป็นความรู้ที่เกิดขึ้นจากจิตที่มีสติ จึงจะทำให้เกิดการทำชอบนี้ การกระทำการชอบอย่างรู้ทั่วพร้อมนี้จึงเป็นตัว ควบคุม ก็มาควบคุมให้เกิด ความ ความการกระทำอันชอบเกิดขึ้น การกระทำการการกระทำชอบเกิดขึ้นก็มาควบคุม ให้ความนึกรู้ชอบนั้น อยู่ภายใต้อำนาจแห่งความแห่งความรู้ชอบ มันกำหนดและลึกรู้ลงไป และก็เกิดความรู้ชอบ ความรู้ชอบก็กลับมาควบคุมความลึกรู้นั้น ให้กำหนดระลึกรู้ในในความถูกต้อง ดำเนินไปในวิถีแห่งความชอบธรรม แต่มันก็อิงอาศัยกัน ทั้งสติและสัมปชัญญะ หรือสติปัญญา อันสตินี้เมื่อมันเกิดการกำหนดระลึกรู้ลงไป เกิดปัญญาเกิดขึ้นปัญญาก็มาควบคุมสติ ให้จิตให้สตินั้นกำหนดรู้เป็นสติชอบเกิดขึ้น เป็นสัมมาสติ เมื่อสัมมาสติเกิดขึ้นด้วยองค์คุณปัญญารู้ชอบ จึงเกิดการกระทำความเพียรชอบเกิดขึ้น ปัญญาตัวนี้จึงนำสู่ความเพียรชอบเกิดขึ้น มีสติต้องมีปัญญา ประกอบเกิดขึ้น ให้เกิดความเพียรชอบ ความเพียรชอบที่ยิ่งขึ้นนั้นก็จะเพิ่มพูนให้เกิดสติปัญญา สติปัญญาที่เกิดขึ้นจากความเพียรชอบ จะเกิดองค์ประกอบอันหนึ่ง เกิดขึ้นว่าจิตนั้นเข้าสู่ความตั้งมั่นชอบ ความตั้งมั่นแน่วแน่ชอบนี้จะเป็นองค์คุณ ของสติ สัมปชัญญะและสติปัญญาที่ประกอบความเพียรชอบ เมื่อประกอบความเพียรชอบในองค์คุณของสติและปัญญา ความตั้งมั่นนั้นเป็นความตั้งมั่นที่มีความรู้เกิดขึ้น จึงเกิดปัญญารู้ขึ้นในสมาธิหรือในความตั้งมั่นนั้น นั่นหมายถึงเกิดปัญญาขึ้นจากองค์คุณของความตั้งมั่นหรือสมาธินั้นทันที อันสมาธิที่เกิดขึ้นองค์คุณปัญญานั้นจะต้องมีสติ และปัญญาประกอบจิต สติปัญญาประกอบจิตให้เกิดการกระทำการอันชอบด้วยกายวาจาใจ กายวาจาใจที่เกิดขึ้นจะเกิดนำไปสู่ความเป็นผู้มีศีลมีธรรม ศีลมีธรรมนั้นเกิดขึ้นเพราะมีปัญญารู้เข้าใจในสิ่งที่ถูกที่ควร ความรู้ถูกต้องควรถูกต้องตรงตามธรรมไม่ขัดแย้งต่อธรรมนั้นเรียกเป็นสมาธิิจึงกำหนดรู้ชอบตามความเห็นชอบนั้น และนำสู่การประพฤติชอบและเพียรชอบเกิดขึ้นด้วยองคุณของของสติ องคุณของปัญญา ความเพียรชอบดังกล่าวนี้จะประมวลจิตลงไปในความรู้ถูกต้องชอบตรงตามธรรม เรียกมรรคสมังคี องค์ธรรมทั้งแปดก็ประมวลรวมในจิตดวงเดียวนั้นให้เกิดญาณทัศนะขึ้นเกิดสัมมาญาณะขึ้น เมื่อญาณรู้เกิดขึ้นด้วยความบริสุทธิ์แห่งความรู้ชอบเกิดขึ้นถูกต้องตรงตามธรรม จึงเข้าถึงซึ่งความรู้แจ้งในธรรมถึงซึ่งวิมุตติธรรมเกิดขึ้นที่เข้าสู่สัมมาวิมุตติ นี่คือช่วง ช่วงขณะเดียวของจิตที่ประมวลธรรมทั้งหมดรวมลงสู่ความเป็นตัวรู้ ในมรรคญาณ จึงให้ผลญาณเกิดขึ้นมรรคญาณ ญาณที่สิบสี่ผลญาณญาณที่สิบห้า มรรคก็คือ หนทางการ การประหารกิเลส ญาณนี่คือชำระประหารซึ่งกิเลส กิเลสมีกี่ตัวกี่ตัวและสังโยชน์ทั้งสิบก็จะถูกตัดขาดด้วยด้วยญาณในขั้นของมรรคมรรคญาณ อันผลญาณก็เป็นผลที่เกิดขึ้นจากมรรคญาณอย่างต่อเนื่อง เมื่อมรรคญาณเกิดผลญาณก็เกิดขึ้นมรรคสี่ผลสี่เกิดขึ้น ขึ้นตรงนี้ทั้งหมดมรรคเกิดขึ้นตั้งแต่ปฐม ปฐมมรรคเกิดขึ้นอย่างไรก็ ผลก็เกิดขึ้นสืบเนื่องอย่างนั้น แล้วก็มีญาณรู้เกิดขึ้นรู้ความเป็นไปของ ของมรรคญาณผลญาณสิ่งได้ปรากฏเกิดขึ้นในมรรคในผล ญาณนี้ก็เกิดขึ้นญาณรู้เกิดเรื่องปัจจุบันญาณ ตัวรู้ดังกล่าวนี้คือตัวรู้ตัวเดียวกัน รู้เห็นการกระทำรู้ชอบการกระทำรู้แจ้งการกระทำได้รู้ถึงความสิ้นสุดแห่งการการกระทำนั้น สิ้นสุดแค่ไหนก็แค่นั้นและปัจจุบันญาณ เราบรรลุธรรม ก็อาศัยเบื้องต้นคือสติและสัมปชัญญะ ควบคุมกายควบคุมจิต การควบคุมใจกายจิตเนี่ยสำคัญที่สุด กายคือการกระทำณขณะนี้ เรารวมรู้ประมวลจิตรวมรู้ลงไปที่กายนี่ ให้กายนี่มันตั้งตรงอยู่ในอิริยาบถแห่งการนั่ง ไม่นั่งหลังคู่ไม่นั่งหลังโก่งไม่นั่งไม่นั่งปล่อยปละละเลยการกำหนดรู้การชอบแห่งการกระทำนักปฏิบัติจึงต้องกำหนดรู้การกระทำนั้นๆเป็นเรื่องสำคัญก็ต้องเรียกมีสัมปชัญญะ รู้การกระทำการอันชอบนี้ รู้ตัวทั่วพร้อม หรือเป็นการรู้ ชอบโดยประการต่างๆโดยบริบูรณ์ด้วยประการต่างๆหรือโดยพิเศษ เรียกมีสัมปชัญญะหรือมีสัมปชัญญะหรือตัวปัญญา สติมามีสติสัมปชัญสัมปชัญสัมปชัญญะ มีปัญญาประกอบความเพียรอันชอบอัตตปี องคุณสามประการนี้ประกอบด้วยอำนาจแห่งสติกำหนดรู้ลงไป เมื่อรู้และมีองคุณสามประการนี้ประกอบอยู่ในการกำหนดรู้นั้น ตัวนี้เป็นตัววิปัสสนา หัวใจของวิปัสสนาต้องประกอบด้วยองคุณธรรมะดังกล่าวนี้ ถ้ากำหนดสติตัวเดียวนั้นได้ไหมไม่ได้ สัมปชัญญะตัวเดียวนั้นได้ไหมไม่ได้ ความเพียรตัวเดียวนั้นได้ไหมไม่ได้ ต้องประกอบด้วยองค์ธรรมสามประการคืออาตปีสติมาสัมปชัญโน องคุณสามประการนี้วิวินยะโลเกอภิชาโทมนัสสัง เป็นการนำออกซึ่งความรักความชังออกจากโลกนี้ นำออกออกนำออกเลยนะออกจะออกความรักความชังในโลกนี้เสียได้ ด้วยองคุณสามประการดังกล่าวเพราะอะไรที่ออกได้ เพราะคุณสามประการดังกล่าวนั้นเป็นองคุณของตัวสติปัญญาที่มีกำลังความเพียรประกอบแก่กล้าในการปราบประหารซึ่งกิเลสเครื่องสมองทั้งปวงอันเป็นมูลเหตุของ ของความทุกข์ ของความเศร้าหมอง มูลเหตุของความทุกข์ความเศร้าหมองก็คือกิเลส กิเลสในรูปของตัณหาที่เป็นกิเลสปัจจุบันสืบเนื่องจากกิเลสในอดีตคืออวิชชา เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยเมื่อเกิดสังขารสืบเนื่องจนมาเกิดเป็นตัณหา ตัณหาแสดงพลังเป็นปัจจุบันสก่อเกิดขึ้นเข้าสู่การยึดมั่นถือมั่น และสร้างการกระทำเกิดขึ้นก็เกิดชาติ ผลแห่งการเกิดจากการกระทำย่อมเกิดขึ้น ชาติเป็นผลของกรรม ชาติเป็นวิบาก ภาวะภพเป็นกรรมเป็นผล เมื่อชาติเกิดขึ้นชาติเกิดขึ้นชรามรณะย่อมมี ชราชรามรณะย่อมมีทุกข์ย่อมมี ที่ทุกข์มีเพราะอะไรเพราะเมื่อมีเกิดเกิดเจ็บตายเรียกว่าไม่เที่ยง สิ่งไม่ไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งเรียกว่าอนัตตาไม่ใช่ไม่ใช่ตัวตน เขาไม่ใช่ตัวตนคือไม่สามารถบังคับควบคุมให้เป็นไปตามปรารถนาความปรารถนาของของใครๆได้ ของใครๆได้ ถือว่าเป็นเจ้าของได้ไหมไม่ได้ หรือคนไปว่างเปล่าเหมือนต้นกล้วยไม่มีแก่น ปอกไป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 สุดท้ายต้นกล้วยนั้นมีไหมไม่มี ย่อยสลายสิ้นไปไม่มีแก่น ปอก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 ไปไม่มีแก่นว่างเปล่า รูปภาพที่เห็นนั้นเป็นเพียงสมมุติบัญญัติ ในปรมัตถานั้นไม่มีอะไรเลย สุญญตะว่างเปล่า สมมุติบัญญัตินั้นมีรูปร่างรูปพรรณสันฐานเช่นนี้ เราติดที่สมมุติที่บัญญัติ ที่รูปพรรณสันฐานโลกว่าเป็นเช่นนี้ เราจึงรู้ไปตามโลกโลกจึงลวงจิตนั้นนะครับยึดถือว่านี่แท้นะนี่เที่ยงนะนี่สุขนะนี่ตัวตนนะนี่สวยงามนะนี่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะสุดท้ายวิปลาส วิปลาสคือคลาดเคลื่อนไปจากความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องจิตวิปลาสจะเห็นความจริง ความจริงที่ผิดเพี้ยนไป คือเราไปเข้าพบเข้าในชั้นความจริงของสมมุติ แต่มันปิดวิมุตติ สมมุติมันปิดวิมุตติทันที มันทะลวงทลาย ทะลุไม่ได้คือมันก็ติดอยู่ตรงโลกเปลือกโลกไปติดอยู่ที่เปลือกโลกกัน ติดที่สมมุติบัญญัติ เราเลยเชื่อว่ามันมีชีวิตจิตวิญญาณมีตัวมีตนเป็นเช่นนั้นเช่นนี้เพราะเราเห็นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย เรามีความสุขความทุกข์ เรามีการเรียกร้องเรียกหาเรามีอย่างนั้นอย่างนี้เราสามารถหนีทุกข์ไปหาสุขได้ เราเคลื่อนไหวได้เราเรานั่งปวดเมื่อยเราก็เคลื่อนไหวได้ เราเอ๊ะไม่มีตัวเป็นตนเราก็มีตัวตนจับต้องเป็นแท่งเป็นหัวเป็นแขนขามีชื่อมีแท้มีสกุลมีอย่างนั้นอย่างนี้เจ็บปวด สุขทุกข์ เรารับได้หมดหนาวร้อนอ่อนหย่อนเย็นรับได้หมด ความรับรู้สิ่งเหล่านี้เราจึงถือว่ามันเป็นตัวตน พอเรารับรู้อยู่ชั่วขณะนั้น ที่มันให้ผลเช่นนั้น เราไปติดอยู่ที่สมมุติในชั่วขณะนั้นนั้น แต่เมื่อเรากำหนดรู้ละเอียดแทงผ่านชั่วขณะเวลานั้นไป ให้เวลามันเปิดออก และผ่านเวลานั้นไป เราถอดเวลาทิ้งไปเราเห็นว่าเกิดแก่เจ็บตายนี่เรื่องเดียวกัน เกิดขึ้น มาเป็นทารก เติบโตเป็นหนุ่มสาว แก่เฒ่าชราแล้วก็แตกดับ ตายไป นี่ก็เรียกไปเสื่อมไปอย่างปกติ เจริญเติบโตแล้วก็เสื่อมสูญสลายของคู่กัน โลกมีสองด้าน มีเกิดมีดับ มีความเจริญก็ต้องมีความเสื่อม มีมืดก็มีสว่าง มีสว่างมีมืด เป็นธรรมดา แต่เราก็ไม่เข้าใจ เราคิดว่ามันเป็นเช่นนั้นเช่นนี้ เพราะเวลามันบังตาอยู่ มันคั่นอยู่ แต่เมื่อเราถอดเวลาออกไป ไม่มีหกสิบปี ไม่มีเจ็ดสิบปี เกิดแก่เจ็บตายชั่วขณะจิตเดียวเท่านั้นเอง แค่เพียงลมหายใจเข้าออก เรากำหนดรู้ที่ลมเข้าลมออก ลมหายใจเข้าเกิด ลมหายใจออกดับ เกิดดับ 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 อย่าให้ขาดนะ ให้ต่อเนื่องนะ สักพักมันจะเหลือแต่ตัวดับ ดับ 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 แล้วมันดับปุ๊บทันทีเลย ดับจริงๆนะ ดับปุ๊บ มันดับจริงๆอะ ดับชั่วขณะจิตนั้นเลย ดับ ลมหายใจคุณนั้นหายไปเลย มันดับ ตกใจนึกว่าลมหายใจมัน มันหยุดไปเสียแล้ว นึกว่าตายจริง ตกใจ โมหะจิต กลัววิตก วิตกกังวลหวาดกลัวจะเป็นของคู่จิตสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ สัตวโลก มีวิตกมีความกลัวเป็น เป็นของคู่ เป็นสมบัติ เป็นอุปนิสัย เป็นปรากฏลักษณะ เมื่อสัตว์เดรัจฉานเราทั้งหลาย แม้เทวดาทั้งหลาย เราได้แต่อยู่ในความวิตกกังวลหวาดกลัว แต่เมื่ออิ่มเมื่อมีความสุข เมื่ออยู่ในที่ปลอดภัย เขาก็คิดว่าเขาไม่วิตกไม่หวาดกลัว แต่พอเผชิญภัยสุดท้ายเผชิญความตาย เทวดานี่กลัวหนักกว่ามนุษย์อีก เพราะรู้มาก มนุษย์ก็กลัวหนักกว่าสัตว์เดรัจฉาน เพราะรู้มากกว่าสัตว์เดรัจฉาน รู้มาก แต่รู้นี้ไม่ได้รู้แท้ รู้ปลอมๆ รู้นี้ยังยังมีวัตถุกังวลหวาดกลัวประกอบอยู่ในความรู้นั้น จึงเกิดความความปรุงแต่ง สังขารปรุงแต่ง ปรุงความคิด คิดปรุงปรุงคิด ความปรุงจิตดังกล่าวนี้มันปรุงจิต จึงเกิดกุศลจิต อกุศลจิตเกิดขึ้น เพราะสังขาร สังขารนี้ปัจจัยให้เกิดวิญญาณการรับรู้ของจิต ถ้าเป็นกุศลอกุศลมันก็สร้างรูปสร้างนามสร้างนามสร้างรูปไปตามสภาพธรรมของกุศลอกุศลนั้น สุดท้ายระบบกระบวนการของการรับรู้ก็เกิดขึ้นในนามรูปนั้น รับผัสสะเกิดขึ้น รับความรู้สึกเกิดขึ้น และปรุงแต่งเกิดขึ้นทางความรู้สึกนั้น เรียกว่าตัณหา เมื่อตัณหาเกิดขึ้นอุปทานก็ยึดถือยึดมั่นในปิยรูปสัตรูปก็ย่อมเกิดขึ้น อุปทานสร้างอุปธิ อุปธิคือสภาพกำหนดจดจำในจิตนั้นก่อเกิดเป็นรูปร่างต่างๆ เรียกจินตนาการสร้างมโนภาพขึ้น เมื่อเราสร้างมโนภาพได้ทุกขณะจิต นั่งนั่งเผลอไปคิดเป็นผู้หญิงก็ได้ ผู้ชาย ผู้ชาย ผู้หญิงคิดเป็นผู้ชายก็ได้ คิดเป็นเทวดา เป็นกษัตริย์ เป็นทุกอย่าง เป็นพระนางจามเทวี เป็นได้หมดทุกเรื่อง จิตมันสร้างรูปสร้างนามก่อเกิดเป็นมโนภาพสร้างอุปทานอุปธิเกิดขึ้น และที่มันสร้างก็เรียกมายาศาสตร์ มายาของจิตมันสร้าง มายาสร้างจักรวาล มายาสร้างพิภพ มายาสร้างโลก มายาสร้างสรรพสิ่งทั้งหลาย ทั้งมีชีวิตไม่มีชีวิต ทั้งที่มีจิตวิญญาณครอง ไม่มีจิตวิญญาณครอง มายามันสร้าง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  สร้างถึงเครื่องบิน สร้างวิทยุ สร้างโทรทัศน์ สร้างอิเล็กทรอนิกส์ สร้างทั้งหมด มายามันสร้าง มายาจิตมันสร้าง สร้างเสร็จเรียบร้อย ติดในมายา สร้างเองติดเอง สุดท้ายไปติดสิ่งเหล่านี้ขึ้น เหมือนคนปรุงยาเสพติด ปรุงไปชิมไป ปรุงไปดมไป ปรากฏว่าติดสิ่งที่ปรุงขึ้น พอมันปรุงขึ้นมามากมันมันติดสิ่งที่ปรุงสุดท้ายตกเป็นทาสยาเสพติด เพราะไปติดสิ่งที่ตนเองกระทำ ด้วยขาดสติและปัญญา ดุจแมลงมุมแมงมุมติดใยตัวเองที่ถักทอและติดอยู่ที่ใยนั้นฉันใด สัตว์ทั้งหลายจึงติดอยู่ในใยของกิเลสที่ถักทอด้วยสังโยชน์ร้อยรัดมัดยึดให้สัตว์ติดอยู่ใน ม่านแห่งกิเลสฉันนั้นเป็นม่านแห่งมายา สร้างภพสร้างชาติไม่จบไม่สิ้นที่สุดมีแต่ความเกิดดับเกิดดับเพราะที่สร้างนั่นคือมายา สร้างชั่วขณะหนึ่ง แล้วก็ต้องสูญสิ้นไปก็สร้างใหม่สูญสิ้นไปสร้างใหม่สูญสิ้นไปเป็นอย่างนั้นและเป็นอย่างนั้นไม่จบและไม่สิ้น จึงเรียกตรงนี้วงวนเวียนของความเกิดดับเรียกว่าวัฏฏะสงสาร อันปรากฏมีเฉพาะความทุกข์ที่เกิดขึ้นและทุกข์ที่ดับไป ด้วยวิธีการถักทอสืบเนื่องเรียกว่าจิตตวิถี ดำเนินรูปของธรรมเรียกว่าปฏิสมบัติธรรม แสดงหลักความจริงของอิทัปปัจจยตาว่ามันเป็นเช่นนี้เอง